สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สู้ผู้สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะ Channel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายต๊ะพามากิน อ่าต้มเปรตปลาไหลเบิ่งพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ๆ ต้มเนื้อแตกๆเปื่อยๆเนาะครับเนาะใส่กับแจ่วพริกดิบ อืม แซ่บๆผักมื้อนี้บ่หลายปานใดพี่น้อง ผักอะอ้ายต๊ะจัดมาหน่อยนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นเมนูต้มก็เลยบ่จัดหลายใส่กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียว คือเก่า เนาะครับ มามาแซ่บๆก็ไปตาครับผม เบิ่ง ต้มน้ำใสๆใส่ใบมะขามอ่อน อืม แซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ชิ้นบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ โอ้ย อืม อืม อืมสุดยอดหลายครับพี่น้อง สดเอาน้ำแจ่ว อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ แต่ตาต้องขอโทษขออภัยผู้ที่บ่ รับประทาน ปลาไหลเนาะครับ เบิ่ง ใหญ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย มัน แซ่บนัวครับพี่น้อง เบิ่ง ปลาไหลแม่ไข่พี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องเลย อืม คัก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  กระดูกมัน อืม ใส่กันแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ อยู่กับ บรรยากาศร้อนๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกครับ อืม <coughs> อาจจะย้อนแสงในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันแดดแห้งหลาย โอ้ยเป็นตอนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย อืม พับม้วนเข้าไปเลย คำใหญ่ๆ อืม อืม เบิ่งพี่น้อง ไปเปื่อยเนาะครับ แต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าเปื่อยแห้งปานใดแต่ว่าเนื้อแตกงาม อืม อืม แมลง น้ำต้มนี่ก็คักหลายพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ กล่องจะย้อนแสงเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม อืมคักหลายเด้ ขอโทษพี่น้องกิน มันลุ่มซุ่มห้วยกินบ่สุภาพเนาะครับเนาะ นี่แหละเอาแบบบ้านๆเฮานี่แหละ เหลือแต่หัวล่ะพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกน้องเนาะ โอ้ยคักหลายคักหลาย ว่ามันจะบ่หมดพี่น้องเอ้ย ขาอ่อน เสียดาย อืมเบิดครับพี่น้องเบิดเหลือแต่ผัก มันเป็นเมนูต้มก็เลยบ่ค่อย เน้นผักปานใดเนาะครับเนาะ <coughs> ตาขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ มาติดตามรับชมมาให้เป็นกำลังแรงใจให้ตา ว่าได้ สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยช่องน้อยๆครับผมฝากพี่น้องไว้นำซอยกดไลค์กดแชร์ นะครับผม วันนี้ตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ